ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันค่ะถึงว่าประเทศไทยของเรานะคะทิศทางรวมทั้งมิติใหม่ๆในการพัฒนาที่อยู่อาศัยในบ้านเราจะเป็นได้อย่างไรค่ะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากแขกของเราทั้งสองท่านค่ะท่านแรกนะคะศาสตราจารย์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ค่ะเป็นประธานกรรมการการเคหะแห่งชาติและคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะอาจารย์จบการศึกษาจาก MIT ค่ะซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของสหรัฐนะคะขณะที่อีกท่านหนึ่งค่ะคุณโทมัสซีลี่ค่ะประธานองค์กร PRCUD นะคะ Pacific Rim Council on Urban Development ซึ่งเป็นองค์กรพัฒนาที่อยู่อาศัยจากสหรัฐอเมริกาค่ะสวัสดีทั้งสองท่าน Welcome to Thai PBS.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Yes. เดี๋ยวต้องเรียนถามทางด้านของคุณโทมัสก่อนนะคะ You come here this time we have the international seminar and it's quite interesting that all the interesting people from around the world come to Thailand to talk about how to have the new paradigm for the urban development. So what is the outcome?
The outcome was first to celebrate the 40th anniversary of NHA, the National Housing Authority. It's made many successful contributions to housing development in Thailand. But over the past 40 years, market conditions and the economy has changed. And so it's now time to think about the new role for the NHA in a changing environment. What's happened is that over time, the private sector has come down and reached lower income levels of people, and the banking institutions have provided credit. So they're moving down. At the same time, you have the CODIs, the Community Organization Development Institutes, that have done a good job at the very lower end of the market. And so we have now a niche market for NHA focused on housing that costs between 1 million and 500,000 baht. The people in that market want more than just an apartment or a house. They want a full package of services. They want access to good education. They want health care.
Okay, let me do the first part first.
Okay.
โอเคค่ะ คุณทอมัสนะคะได้พูดถึงค่ะว่าที่มาที่บ้านเราครั้งนี้ก็มาประชุมนะคะ ร่วมกับเป็นการ 40 ปีของการเคหะแห่งชาติในบ้านเราค่ะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะคะ รวมทั้งการเติบโตของในแวดวงของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราเนี่ยก็จะพยายามที่จะกระจายนะคะฐานของราคาของที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มีราคาถูกลงขณะเดียวกันทางเรื่องของมิติใหม่ๆ ในการที่จะพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ยเวลานี้การเคหะแห่งชาติก็เกิดจะเป็นเหมือนกับมิติใหม่ก็คือว่าจะมี target กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้าที่ต้องการนะคะ บ้านราคาประมาณ 1 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวอาจารย์สุชัชวีเสริมได้นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะให้มีทุกๆอย่างอยู่ตรงนั้น เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่มีพร้อมเลยนะคะ So we'll let อาจารย์ talk, yes.
ถือว่า อาจารย์คะหนูอยากรู้ก่อนค่ะ อยากถามอาจารย์ว่าเบื้องต้นตอนนี้รัฐบาลจะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมีรถไฟฟ้า 10 สาย อาจารย์มองว่าการเคหะจะทำยังไงได้บ้าง ให้เกิดมิติใหม่ของการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับคนในประเทศไทยแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่จริงแล้วการลงทุนของรัฐบาลในเรื่องของระบบโครงข่ายระบบรางนะครับนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับแต่โอกาสที่ดีอย่างนี้นะครับเราเองต้องมองถึงเรื่องของการขยายของเมืองด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าในอดีตเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับมันยังมาแบบไม่เป็นรูปไม่เป็นร่าง
ค่ะ
นะครับในกรุงเทพเองเนี่ยคนอยู่กันก็10 กว่าล้านคนแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงต่างจังหวัดซึ่งมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางตรงนี้มีปัญหามากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางการเคหะแห่งชาติเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ค่ะ
ทางท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มอบหมายมาว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญเพราะฉะนั้นแล้วการสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ เพราะไม่ใช่ว่าเราคิดจะสร้างบ้านนะครับสร้างชุมชนแล้วก็สร้างไปตามเนื้อที่ที่เราอยู่แต่พอสร้างเสร็จแล้วนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
ก็จะกลับกลายมาเป็นปัญหาซึ่งผูกแล้วผูกอีกจนในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างที่เราเห็นเป็นอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะทั้งนั้นแล้วเนี่ยทางการเคหะก็จะมีการวางแผนให้สอดคล้องกับผังเมืองต่างๆ ที่จะมีการเกิดขึ้น แต่ว่าการทำงานเนี่ยจะไปทำงานร่วมกับองค์กรอื่นๆบ้างไหมคะเพราะไม่งั้นก็ทำงานกันค่อนข้างจะกระจัดกระจายนะคะ
ครับตอนนี้นะครับเราร่วมมือกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนประเทศไทยแล้วนะครับรฟม.นะครับแล้วก็มุ่งเน้นว่าครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับโครงการต่างๆที่เกิดขึ้น รถไฟฟ้า10เส้นทางต่างๆเนี่ยการเคหะรฟม.เนี่ยต้องร่วมมือกันนะครับในเรื่องการพัฒนาพื้นที่นะครับรองรับเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับหรือในการเคหะเองที่เรามีที่ดินอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การที่จะขึ้นโครงการต่างๆเนี่ยควรจะมองเรื่องของการเดินทางร่วมเข้าไปด้วยนะครับถ้าเกิดอยู่ใกล้นะครับระยะทางที่สามารถเดินหรือขี่จักรยานได้เหมือนต่างประเทศน่าจะเป็นภาพที่สวยงามที่อยากให้เกิดขึ้นในเมืองไทยแต่ถ้าเกิดห่างเข้ามาหน่อยนะครับตรงนี้การร่วมมือกับกระทรวงคมนาคมในเรื่องของการมีรถในการเชื่อมต่อนะครับรวมทั้งรูปแบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ย
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ค่ะ
มันต้องมีความสอดคล้องกันและต้องสอดคล้องกันตั้งแต่การเรื่องวางแผนนะครับในเรื่องการออกแบบนะครับตลอดจนเรื่องการประสานงานต่อเนื่องจนก่อสร้างเสร็จ
ค่ะ
Okay, so now we talk towards the development of the transportation in Thailand and also especially the trains, the new trains, I mean, maybe 10 or more will happen pretty soon. So how do you see this connection, connectivity between the different parts of Thailand and Bangkok?
Well, I think the investments that are being made in the high-speed rail and in the urban rail systems are very important. They are going to improve the connectivity. It also offers an opportunity for NHA to site its housing projects in areas that are closer to the mass transit systems. This will give poorer people access to their jobs and to other activities that are so important to their lives. And so I think there's an opportunity to do demonstration projects to prove how this can be successfully done.
Right.
And once that's done, you can begin to scale up on a regional and national basis.
ค่ะ โอเคค่ะค่ะคุณทอมัสจะพูดถึงนะคะว่าโครงการรถไฟฟ้าต่างๆนะคะที่จะเชื่อมต่อรวมทางรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยที่จะเป็นโครงการในบ้านเราจะลงทุนประมาณ2ล้านล้านบาทเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะทั้งนี้ก็จะเชื่อมระหว่างเมืองสู่เมืองระหว่างกรุงเทพเนี่ยไปสู่ต่างจังหวัดขณะเดียวกันก็จะทำให้คนที่มีรายได้น้อยนะคะสามารถเดินทางไปทำงานได้อย่างสะดวกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็อาจจะต้องมีการทำคล้ายๆว่าเป็นตัวอย่างนะคะแบบโครงการตัวอย่างเกิดขึ้นก่อนทั้งนี้ถ้าประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะกระจายไปในหลายๆอีกโครงการโดยเฉพาะของการเคหะแห่งชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอยากให้อาจารย์สุชัชวีเอาบทเรียนของประเทศไทยที่มีอยู่ที่ผ่านมานะคะ Airport Link มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ใช้จากในเมืองไปสู่สนามบินแต่เรายังไม่เห็นการพัฒนาที่อยู่อาศัยข้างๆ Airport Link ทำให้การเดินทางสะดวกสบายหรือว่าทำให้คนที่อยู่แถวๆ Airport Link เดินทางสบายมากขึ้นอันนี้จะนำไปปรับใช้กับการเคหะได้บ้างไหมคะ
แน่นอนครับบทเรียนในอดีตที่เราสร้างสาธารณูปโภคไปนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่นะครับรัฐบาลเนี่ยไปเพิ่มคุณค่าแต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลหรือประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้ถึงคุณค่านั้นๆนะครับ
ค่ะ
ทำให้คอนโดมิเนียมต่างๆด้วยไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างในราคาที่คนธรรมดานะครับรายได้น้อยถึงปานกลางเข้าถึงได้ยากนะครับตอนนี้นะครับการเคหะแห่งชาติรวมทั้งรฟม.รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นตรงนี้อยู่
ค่ะ
แล้วที่เรามีการประชุมนะครับระดับโลกที่เชิญผู้เชี่ยวชาญมานะครับเราก็เห็นอยู่ว่าที่เขาบอกถึงประเทศเขาเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลนะครับเอกชนเนี่ยต้องมาร่วมมืออย่างใกล้ชิดเพราะว่าการสร้างสาธารณูปโภคขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ลงทุนสูงมากเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บคุณค่าทุกอย่างจากการลงทุนนั้นๆให้คืนแก่ประชาชนให้ได้
ค่ะ
ตรงนี้นะครับเราจะเริ่มวางโครงการที่อยู่อาศัยครอบคลุมเกี่ยวกับรถไฟฟ้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ We also talk about resilience for all the people, and especially Thailand. We know that we had the flood problem 2 years ago, and how do we prevent that? How do we Thai people as a whole, I mean not just Bangkok, but surrounding areas, be safe from this?
Well, Thailand has a lot of experience with water and living with water.
Right.
They have known throughout their history it's a challenge, but with the rapid urbanization that has taken place,
Mm-hmm.
it's created bottlenecks in the water system that has prohibited easy drainage, plus the impacts of climate change has led to more severe flooding. One of the projects we visited here was in Byeonsam, where we saw how local communities are cleaning up the canals, reinforcing the canals, allowing the drainage system to operate more effectively. And so one of the ways to address the flooding problem is to get the communities much more actively involved in the building and the maintenance of the infrastructure that allows the draining to take place.
อ๋อ ค่ะคุณโทมัสได้พูดถึงในเรื่องถามนะคะ ว่าประเทศไทยเรานะคือมีปัญหาเกิดน้ำท่วมขึ้นมาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยปัญหาตรงนี้จะทำยังไงนะคะให้บ้านเราเนี่ยปลอดจากปัญหาหรือว่ามีการป้องกันนะคะคุณโทมัสก็บอกว่าเรื่องที่จะทำตรงนี้เนี่ยคือมันก็เกี่ยวข้องกับหลายๆอย่างนะคะประเทศไทยก็อยู่กับน้ำมาโดยตลอดนะแต่อย่างไรก็ตามปัญหาในโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเกิดขึ้นนะคะแต่ที่สำคัญค่ะอยากจะให้คนที่อยู่ในชุมชนนะคะท้องถิ่นเนี่ยทุกคนก็มีส่วนร่วมซึ่งก่อนหน้านี้ก็เดินทางไปเยี่ยมที่หนึ่งนะคะก็มีการขุดคลองคือแบบเป็นการที่จะทำให้น้ำเนี่ยมันเดินทางโดยสะดวกแต่เป็นเรื่องที่เป็นจิตสำนึกของคนที่อยู่ในชุมชนด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดจะไปดูในเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยอะค่ะ อุปสรรคสำคัญเลยที่เราพบเจอกันมาโดยตลอดนั่นมันคืออะไรอะคะในเรื่องของการจะไปสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ของการเคหะเนี่ยค่ะ
แน่นอนครับอันดับแรกก็คือเรื่องที่ดิน
อืม
นะครับที่ดินที่เราสามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยนะครับตรงนี้นะครับเราก็ต้องได้ที่ดินในราคาที่ไม่แพง
ค่ะ อืม
และพื้นที่เนี่ยมักจะไกลออกจากเมืองไป
ค่ะ
ที่จริงไม่แปลกหรอกครับที่ไกลออกจากเมืองไปถ้าเกิดเราไปสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ แต่มันสำคัญตรงที่ว่าการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาทำงานในเมืองเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก
ค่ะ อืม
ต้องมาต่อรถต่อเรือรถไฟฟ้าก็ไม่ถึง
ค่ะ
ตรงนี้นะครับที่รัฐบาลริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องโครงข่ายรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่การแข่งชาติเนี่ยรออยู่เช่นเดียวกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าต่างคนต่างสร้างมันก็ไม่เกิดประโยชน์และสุดท้ายการแข่งสร้างก็อาจจะเกิดปัญหาการจราจร
ค่ะ อืม
แต่ละแบบนั้นเข้ามาอีกประชาชนโดยรอบก็บ่นอีก
ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับเราเริ่มต้นพร้อมกัน
อืม
ค่ะ
ต่อไปภารกิจหน้าที่มันจะไม่ใช่เรื่องที่อยู่อาศัยอย่างเดียว
ค่ะ
มันจะเป็นภารกิจหน้าที่เกี่ยวเรื่องการสร้างเมือง
แล้ว
ที่ดีร่วมกัน
ค่ะแล้วทีนี้เราจะไปแข่งขันกับภาคเอกชนที่มีเงินทุนเยอะๆเงินทุนหนาๆได้ยังไงอะคะในเมื่อจะต้องไปช่วงชิงที่ดินในพื้นที่เดียวกันแบบนี้ค่ะมีการแก้ไขปัญหาแบบนี้ไว้ไหมคะ
ปัจจุบันเราต้องเลิกคิดเกี่ยวเรื่องการแข่งขันการควบคุมแล้ว
อืม
เราคิดว่าเราต้องมาร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ระยะยาว
ค่ะ
อือฮึ
นะครับเอกชนเองมีเรื่องของการ จัดการที่คล่องตัวมากกว่าแต่ว่าการแข่งขันรัฐบาลเองเนี่ยสามารถวางรูปแบบของเมืองเส้นทางรถไฟฟ้าได้
ค่ะ อืม
ตรงนี้ผมเชื่อว่ามีการประสานผลประโยชน์ได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถามคุณโทมัสบ้างนะคะ So the global trend right now, I think the around the world Things are changing, right? But then the quality of life has to be improved. There's also four areas. How do we in Thailand, especially in Bangkok, have a good life, but also we can also afford the good life?
Well, you know, urbanization can produce many benefits for people. Higher standards of living, access to better services, better housing. But at the same time, the biggest challenges are how to address the problems of congestion and pollution.
Right.
And so this will take a concerted effort. There's no easy answer. It's not a cheap way to go. It's expensive to
So is around the world is happening the same thing,
happening everywhere.
right?
You look at China today and the enormous problems that they have with air pollution in Beijing or water quality in other places.
Wow.
Vietnam, Indonesia, these countries are facing the same challenges. Fortunately, I think Thailand has done a better job and has less pressure on its urban systems because you don't have the mass migration and you have a population that's growing only slowly. So you have a little more time
Right. Yes.
than others.
โอเค ค่ะดิฉันถามถึงนะคะว่าตอนนี้อะไรคือเป็นเทรนด์ของทั่วโลก ซึ่งทั่วโลกทุกๆคนเนี่ยแน่นอนว่าต้องการอยากจะมีที่อยู่อาศัยที่ดีนะคะขณะเดียวกันเนี่ยคุณนมัสตอบบอกว่าเนี่ยตอนนี้ที่เกิดขึ้นคือแน่ๆคือว่าแต่ละที่แต่ละแห่งมีปัญหาเรื่องของ pollution นะคะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ เรื่องของที่เมืองที่มันแน่นจนเกินไปแต่ก็บอกว่าโชคดีนะคะที่บ้านเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นเหมือนอย่างประเทศจีนนะคะยังไม่ได้เป็นเหมือนกับเวียดนามนะคะหรือหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังโชคดีที่ประเทศไทยเราไม่ได้มีการที่มีคนเนี่ยเข้ามาย้ายเข้ามาอย่างมากมายในเวลาเดียวกัน แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่ประเทศไทยก็ยังมีการเติบโตของผู้คนนะคะที่มีเป็นคนที่ทำงานด้วยค่ะเรียนถามอาจารย์สุชัชวีนะคะคุณภาพของคนเมืองเนี่ยมันมีหลาย area ด้วยกันมีบ้านมีทำงานมีเวลาเล่นมีไปทำที่สิ่งที่ยั่งยืนตรงนี้อยากจะให้เน้นนิดนึงอะค่ะ
ครับที่จริงทุกอย่างมันต้องพร้อมๆกันนะครับอย่างที่คุณโทมัสได้พูดถึงนะครับในประเทศที่เจริญแล้วนะครับผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็มีเวลาของตัวเองก็มีงานอดิเรกนะครับก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวเขา
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะมันจริงเหรอคะหลายๆคนฟังก็จะแบบโอ้โหไม่เคยมีเวลาเลยอยู่แต่บนถนนอะไรกลับบ้านก็แบบว่าไม่มีแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจริงเหรอคะทำได้จริง
ปัจจุบันก็อย่างนั้นจริงๆทุกคนไม่มีงานอดิเรกนะครับจะพักผ่อนก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว
คุณศิริมาเห็นด้วย
แต่ว่าตอนนี้นะครับเราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่จะเริ่ม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจะเริ่มเฉพาะเรื่องการพัฒนาที่อยู่อาศัยเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องเริ่มพร้อมกับเรื่องรถไฟฟ้าการเดินทางด้วย
ค่ะ
ตอนนี้พอโอกาสมาแล้วถ้าเกิดเราปล่อยนะครับตรงนี้นะครับเรื่องของความเจริญการเข้าถึงของประชาชนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยมันจะยากขึ้นยากขึ้นทุกวัน
ค่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยจะมีความรู้กันมากมายแต่เราต้องคุยกันไว้ก่อนแต่ว่าโอกาสหน้าเราก็จะมีการสานต่อเรื่องนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณศาสตราจารย์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ค่ะประธานกรรมการการเคหะแห่งชาตินะคะและอาจารย์เป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จากลาดกระบังค่ะและคุณโทมัสซีรีค่ะประธานองค์กร PRCUD องค์กรพัฒนาที่อยู่อาศัยจากสหรัฐค่ะ Thank you very much for joining us today. ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และใน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
วันนี้นะคะ
ค่ะ
มากครับ
คุณสิริมาทรงกลิ่นรวมทั้งผู้ร่วมรายการของเราและดิฉันรุ่งทิพย์ชนภาลัยลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ